โอ้บ่ายจนค่ำ พบค่ำยามแลง เราถึงได้เยือนเยี่ยมย่ำ โอ้ เจ้าบัดดี้ เพิ่งลงจาก ต้นไม้ที่หลับที่นอนเขา เห็นไหม มามาข้าให้อ่ะ เพิ่งลงจากบ้านท่านเหรอ หิวไหม หิวเหรออ่ะหิวก็หิว หิวก็กิน หิวก็ให้กินอ่ะ กินตรงนี้อ่ะกินตรงนี้ กินลองใบไม้อ่ะ อ่ะกินลองใบไม้นี่กินตรงนี้กินตรงนี้อ่ะ เทเทตรงนี้ตรงนี้ หันหลังกลับหลังหันอ่ะกินตรงนี้ เออกินตรงนี้ โอ้ใบสักร่วงหล่นลงเยอะ เดี๋ยวคอยผัดใบ ช่วงฤดูร้อน เข้ามาเยือนเขาผัดใบนะครับ กินลูกกิน ผัดใบ เที่ยวถางไว้ให้ คุณตาคุณยายละได้ในระดับหนึ่ง รอเครื่องเสร็จก่อนเดี๋ยวมาตัดถางให้อย่างเตียนเลย สะอาดสดใสวาบๆเลยคุณป้าคุณลุงเอ้ย ตอนนี้เครื่องยังไม่เสร็จ เอาไปซ่อมอยู่ รอเครื่องสำเร็จก่อน เดี๋ยวเพี้ยวถางให้อย่างเนียนสวยงามเลย ที่ไปบอกหวย เพิ่นบอกถูกนะเป็นเซนถูกเป๊ะเลย แต่เราเอาไม่เป็น ก็เองเอาไม่เป็นนะ ข้าให้แล้วนะคุณตาว่า มันให้เต็งๆเลยนะเนี่ย มันให้เป็นเต็งๆเลย เองเอาไม่เป็นเองเพิ่นว่า เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยห้าสามเนี่ย ตรงที่เว้าไปนะให้เป็นสอง หรือไม่ก็ศูนย์เราตีเป็นศูนย์ แต่จริงๆน่าเป็นสองก็ได้นะครับ หัวหน้าดูเองนะครับ เห็นอะไรไหมครับแวบๆอยู่ตรงโน้นนะครับ เห็นแวบๆไหมครับ เห็นแวบๆไหมครับเห็นแวบๆไหม ดูเองเด้อ แล้วแต่คิดเซนเอา นะสองคนก็เห็นแวบๆเห็นไหม สองเต็มๆเลย แต่เรา เซนไม่ดีเอง เจ้าดูไม่ดีเองเห็นไหม อ่ายังไงก็เป็นสองเห็นไหม เห็นไหม ยังไงก็สองสอง สองเต็มเต็มเลย ห้าสามสองเลขสองนะครับ นี่เลขสอง แต่เราดูไม่เป็น เห็นไหมครับ สอง สองชัดเจน เห็นไหมครับ ศูนย์ห้าสามขีดสอง หนึ่ง เต็มเต็มครับ ส่วนนั้นก็ งวดถัดไปเห็นไหมครับแล้วแต่เซนเอาเด้อ แล้วแต่ดุลมิตพินิจใครมัน แล้วแต่ใครจะมองเห็นเป็นอะไร แต่งวดที่แล้ว เพิ่นให้ละแต่สูเจ้าเอาไม่เป็นเพิ่นว่า มาโทษข้าเด้อคุณตาป้าคุณลุงว่า